สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Northern LMI Station กับผมณัฐพรก่อเกิดวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ถ้าจะให้พูดถึงขนมพื้นบ้านที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน และเป็นที่นิยมรับประทานกันในท้องถิ่นของภาคเหนือจนกลายเป็นสินค้าที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับผู้ผลิตในชุมชนได้ โดยเฉพาะในจังหวัดลำปางต้องพูดถึงข้าวแต๋นครับ วันนี้รายการ Northern LMI Station จะพาทุกท่านไปรู้จักกับข้าวแต๋นขนมพื้นบ้านที่ถูกพัฒนาจนกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนในปัจจุบัน ในตอนที่มีชื่อว่าข้าวแต๋นขนมพื้นบ้านที่สร้างงานในชุมชน ข้าวแต๋นเป็นภาษาเหนือสำหรับภาษากลางเรียกว่าขนมนางเล็ด เป็นขนมพื้นบ้านโบราณที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาชาวบ้านของคนในภาคเหนือ ซึ่งมีวัฒนธรรมนิยมบริโภคข้าวเหนียว เมื่อข้าวเหนียวเหลือจากการบริโภคประจำวัน ก็สามารถนำมาแปรรูปเพื่อเก็บรักษาด้วยการทอดกรอบราดด้วยน้ำอ้อยทำเป็นขนมหรืออาหารว่าง ใช้ในการต้อนรับแขก และใช้เลี้ยงแขกในงานบุญต่างๆ ในปัจจุบันข้าวแต๋นได้ถูกพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งรสชาติ รูปแบบและแพ็กเกจ แต่ในชุมชนหมู่บ้านทุ่งม่านเหนือ ได้มีการพัฒนาสูตรในการทำข้าวแต๋นขึ้นมาใหม่ โดยการนำเอาน้ำแตงโมมาประยุกต์ทำให้เกิดเป็นข้าวแต๋นน้ำแตงโม ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ และของฝากที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำปางในปัจจุบัน ในชุมชนหมู่บ้านทุ่งม่านเหนือ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เป็นที่รู้จักกันในนามหมู่บ้านข้าวแต๋น ประกอบด้วยกลุ่มผลิตข้าวแต๋นใหญ่ๆ สองกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มข้าวแต๋นบุญทวี มีสมาชิกประมาณ ห้าสิบ ครอบครัว เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น มาเลเซีย และไต้หวัน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มข้าวแต๋นแม่บัวจันทร์ เป็นการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านทุ่งม่านเหนือ เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันมีส่วนแบ่งตลาดในประเทศถึงร้อยละแปดสิบ และส่งออกไปต่างประเทศถึง ยี่สิบเจ็ด ประเทศในเอเชีย ยุโรป และอเมริกา และยังมีกลุ่มย่อยรายอื่นๆ อีกหลายกลุ่ม ซึ่งคนในชุมชนจะประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลัก และทำอาชีพรองคือการผลิตข้าวแต๋นน้ำแตงโม สร้างรายได้เฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อวัน นับเป็นกลุ่มอาชีพที่ทำรายได้ให้แก่หมู่บ้าน เจ็ดหมื่นสองพัน ถึง แปดหมื่น บาท ต่อคนต่อปี ทำให้เกิดการส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ผลิตรายย่อยในหมู่บ้าน เกิดการจ้างงานจ้างอาชีพในชุมชน และทำให้เกิดการพัฒนาทักษะเฉพาะด้านกับแรงงานในชุมชน ในอนาคตหากมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาปรับใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อพัฒนาสูตรการผลิตข้าวแต๋นให้มีรสชาติที่แปลกใหม่และหลากหลายมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการออกแบบสินค้าใหม่ หรือบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยและดูน่าสนใจ เพิ่มพูนทักษะให้กับแรงงานด้านการผลิต ให้มีความรู้และทักษะในการผลิตเพิ่มมากขึ้นแล้ว จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวแต๋น และทำให้ข้าวแต๋นเป็นขนมพื้นบ้านในอดีต ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับสำหรับใน อี พี นี้หากคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามรายการของเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยครับ และขอความกรุณาทุกท่านตอบแบบสอบถาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏตรงนี้เพื่อที่จะได้นำข้อมูลไปพัฒนาในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมนายรัฐพรก่อเกิดวงศ์ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ